สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า หมอปลายเตือน ห้าเดือนเกิด ปังทุกเรื่องพร้อมเรื่องใหญ่ เศรษฐกิจ และการเมือง เมื่อไม่นานมานี้หมอปลายพรายกระซิบได้มาออกรายการรู้หน้าไม่รู้ใคร ซึ่งมีการเปิดดวงครึ่งปีหลังของประเทศไทย โดยได้ระบุว่าเศรษฐกิจอย่างแรกคืออยากให้ป้องกันในเรื่องของเศรษฐกิจก่อน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันกำลังจะเริ่มคุกรุ่นแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่องของต่างชาติเข้ามา เขาจะเข้ามาสร้างความกลัวให้กับคนในประเทศและนอกประเทศอีก อันนี้น่ะก็อยากให้ระวังไว้เยอะๆ การเมือง การเมืองเหนื่อย นายกอาจจะเดินเหินไม่คล่องมาก มีคนต้องเกาะหน่อย ยังต้องลุ้นอีกพักหนึ่งเลย น่าจะก่อนถึงปีหน้า น่าจะต้องสู้กันอีก เพื่อให้เขากลับไปพักก่อน เรื่องของวงการบันเทิง ในประเทศไทยดีกว่าช่วงโควิดมาก แล้วก็มีหลายๆคนที่ผลิตของตัวเองขึ้นมาแล้วรวยปังๆเลย ทั้งเครื่องสำอาง ของกิน ของเย็น ไอศกรีม ของเย็นนั้นคู่รักในวงการจะมีเลิกกันเพิ่มอีก เปิดห้าอันดับเดือนเกิด อยากได้อะไร มูอะไร ปังทุกเรื่อง อันดับที่หนึ่ง มกราคม อันดับที่สอง พฤษภาคม อันดับที่สาม มิถุนายน อันดับที่สี่ พฤศจิกายน อันดับที่ห้า ธันวาคม คำทำนายล่าสุด โหรฟองสนานฟันฉับรัฐบาลชุดใหม่ พูดถึงฝ่ายค้านยิ่งขนลุก ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจมละจันทร์ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เคยพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทั้งนี้โหรฟองสนานยังได้เคยทำนายในเรื่องของฝ่ายค้านเอาไว้ด้วย ซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โหรฟองสนานเผยว่าตอนนี้บ้านเมืองของเรานั้นยังไปได้ แต่การเมืองค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควร มีอารมณ์กันเยอะมาก ในเรื่องของการเมืองกระทบอารมณ์กันมาก อาจจะมีการใช้อารมณ์ มีเรื่องวุ่นวายกัน เช่นการประท้วงกัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งฝ่ายค้าน รอดูนิดนึง เพราะตอนนี้น่ะ จิตใจคนไทยจากดวงเมืองเขาเรียกว่าตนุเศษ เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลายเริ่มประมาณ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ช็อตที่สอง จะเป็น ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป และเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก ที่ต้องรีบทำก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเกิดของเมือง ถึงวันเกิดเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีที่เมืองเรานั้นมีโอกาสทองต้องรีบทำในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำชีพเมืองเป็นสี ตกภูมิสุข โอกาสทองของพวกเรา ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เคยเตือนให้ระวังให้ดีเดือนตุลาคม รุนแรงที่สุดของปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหมอปลายพรายกระซิบ อีกหนึ่งหมอดูคนดังของประเทศไทย ได้เปิดคำทำนายผ่านทางรายการแฉ ช่วงหนึ่งระบุถึงสถานการณ์เน้นย้ำว่า ปีนี้น้ำจะเยอะถึงเดือนพฤศจิกายน แล้วจะดีขึ้น จากนั้นต้นปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็แห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง มีเรื่องของเขื่อนที่อันตราย เขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบอีสาน ทั้งนี้เดือนตุลาคมถือว่าเป็นเดือนที่แรงมาก อย่างที่บอกตั้งแต่บวชปีนี้น่ะ คือปีกระต่ายไฟ จะมีเรื่องของไฟ การยิง มีควัน มีอะไรปะทุ และมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเครียด ให้ตกใจพอสมควร แต่เดือนตุลาคมที่เหลืออยู่ ต้องไหว้พระราหูให้ดี เพราะเกี่ยวกับผลในเรื่องของน้ำ เรื่องของการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากิน ทั้งดวงเมือง ดวงประเทศ พระราหูเข้ามาครั้งนี้ การจัดการจะมีปัญหา เรื่องคนมีสีก็มีปัญหาเยอะ เดี๋ยวจะเจอเรื่องของคนใส่ฟอร์มสีส้ม จะมาร้อนแรงอีก พระเช้าเช้ามาแรงอีก พฤศจิกายนหนักกว่าเดิม เรื่องของพระราหู ย้ายครั้งใหญ่ จะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่าง ถ้าไหว้ดีท่านเมตตา คนที่ชอบมูจะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม ยิ่งมูทางฮินดูน่ะจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์โดยเฉพาะบทยอดพระกันกับบทกรณียะเมตสูตร ทุกอย่างจะขึ้นเหมือนยกพานขึ้นเหนือกว่าคนอื่น นอกจากนี้ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ จะมีเหมือนภูเขาไฟของเรา ไม่ค่อยเห็น จะมีรอยเลื่อน รอยแยกเกิดขึ้นต้องระวัง ที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่า เป็นน้ำ และน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือ จะมีรอยร้าว ขยับหนักๆเลย เดือนพฤศจิกายน ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายพระกระซิบผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือน ที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวไปบ่อยต้องระวัง ท่านโยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุ และไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านโยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกหนึ่งจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านโยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนั้นจะมามากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่สายพันธุ์กี่รูปแบบ หลายสายพันธุ์ปีนี้จะรู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติ ดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่ง เพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น สินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผ่าดวงเมือง วิกฤตประเทศไทยหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้ ความวุ่นวายยังไม่จบ ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเรา เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาไม่นานนี้เอง ล่าสุดทางด้านของอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใจความระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะเดือนเลือกตั้งคือเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตากรรมขัดแย้งศัตรู อีกทั้งเจอดาวมฤตยู และตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลาย ถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกาย และวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะ ถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความตาย ความหายนะ แตกแยก รุนแรง ให้ร้าย ทำลายดวงเมือง จากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ ผู้มีอวิชชา ทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง แตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลง ชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิง ครอบงำ หลายคนรอดหลายคนไม่รอด ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ไม่รู้ความดีความชั่ว ลุ่มหลงในสิ่งที่ตนนั้นทำ สวนทาง ส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลก ทั้งกลียุคความปั่นป่วนของบ้านเมือง จากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหว เพลิงไหม้ ทำลายก่อให้เกิดการปะทะรุนแรงขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้ แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยก ความคืบหน้า คำทำนายจากอาจารย์พินโย บ้านเมืองไม่สงบ จับตารัฐประหาร ธุรกิจผิดกฎหมายล้นเมือง ซึ่งเป็นคำทำนายเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้อย่างน่าสนใจว่า อิทธิพลจากพระราหู ซึ่งเปรียบเสมือนจอมอสูร โคจรอยู่ตรงราศีเมษ ทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ เป็นตนุเศษของดวงเมือง ราหูเป็นบาปพระเคราะห์ เรียกว่าเป็นดาวที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ พระราหูจะอยู่ราศีเมษจวบจน สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และย้ายเข้าสู่ราศีมีน และอยู่ไปอีกหนึ่งปีครึ่ง ตามตำราเผยว่าพระราหูอยู่ราศีเมษมักจะเกิดเรื่องร้าย ฉะนั้น คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น พระราหูนั้นเป็นดาวโมหะจริต ส่งผลต่อเรื่องของอบายมุข ธุรกิจสีเทา นายทุนใหญ่ กลุ่มอิทธิพล ยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่ นอกจากนี้ราศีเมษธาตุไฟ ยกพระราศีธาตุน้ำ ต้องระวังทั้งไฟทั้งน้ำ พยากรณ์ได้ว่าจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้น เกณฑ์ชะตาบ้านเมืองสอบปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อิทธิพลพระราหูจร เกิดอุปราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอุปราคาขึ้น สี่ ครั้ง